เราเป็นคนหน้าเล็กหน้าเล็กใช่ไหม เตรียมแอป เปิดสปาเองได้ที่บ้าน พอใส่น้ำผึ้งเข้าไปอร่อยมาก มาสที่เราเตรียมไว้นะคะ กินมาสที่เหลือกันเนี่ยแหละ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับหญิงแล้วนะคะ ทุกคนอาจจะงงว่าทำไมวันนี้ใส่ชุดแบบว่าเหมือนแบบสบายๆจังเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะคือจริงๆแล้วหญิงอยู่ในชุดที่เรียกว่า bathrobe นะคะ ซึ่งหญิงได้มาจาก Walmart คล้ายๆแบบโลตัสบ้านเราอะในราคาแบบ 18 เหรียญก็ประมาณ 400-500 อะซึ่งหญิงรู้สึกว่าแบบแบบมันดีนะอะไรเงี้ยแบบมันนุ่มนะ ถ้าเกิดว่าแบบไปซื้ออันนี้ในห้างอะไรเงี้ยก็ต้องมีแบบกี่เหรียญแล้วอะแบบ 70-80 เหรียญอะวันนี้นะคะหญิงจะมาให้รางวัลตัวเองนิดนึงคือด้วยความที่แบบช่วงที่ผ่านมาหญิงยุ่งมากใช่ไหมแล้วแบบเหมือน ชอบมีเสียงในห้องน้ำนะทุกคนอย่าตกใจนะ คือช่วงที่ผ่านมาหญิงยุ่งมากทำหลายอย่างมากใช่ไหมแล้วหญิงก็รู้สึกว่าแบบหญิงไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองเท่าไหร่เลย แล้วก็เกิดแบบ maskne เหรอเป็นการแบบว่าเกิดสิวจากแบบการใส่หน้ากากบ่อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็แบบอาจจะด้วยแบบหลายๆอย่างสถานการณ์ตอนนี้ด้วยแบบว่ามีไฟป่าอะไรเงี้ยแถวนี้มันก็จะมีควันแบบขโมงเลยแบบขโมงปะ <laughs> ขโมง มีควันขโมงอะไรอะแบบแถวบ้านเราอะไรเงี้ยซึ่งอากาศมันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าดูที่แบบแอปพลิเคชัน weather อะไรเงี้ยมันก็จะมีบอก air quality เลยวันนี้แบบ quality 151 ก็ค่อนข้าง unhealthy นิดนึงนะคะ อยู่ในโซนแบบสีแดงกันเลยทีเดียวก็ทำให้เกิดแบบสิวเซลอะไรเงี้ยแหละซึ่งตอนแรกอะหญิงกะว่าโอเคได้เวลาที่เราจะแบบดูแลตัวเองนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราจะแบบไปทำสปาหน้าละกันอะไรเงี้ยแบบไปนวดหน้าผ่อนคลายนิดนึง research มาได้ว่าการจะไปทำครั้งหนึ่งจะต้องมีเงินเกือบ10,000 บาท10,000 บาทฮะฉันไม่ได้รวยขนาดนั้นที่ฉันจะไปนวดหน้าราคา10,000 บาทได้นะคะ เพราะฉะนั้นหญิงก็เลยคิดว่าโอเค งั้นหญิงจะเปลี่ยนบ้านของหญิงเนี่ยนะคะ ให้เป็นสปา at home นะคะ โดยการที่หญิงจะทำทรีทเมนต์ให้ตัวเองทุกอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่า วันนี้เราจะทำทรีทเมนต์อะไรบ้างนะคะ และ step ในการทำสปาที่บ้านให้กับตัวเองนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวหญิงจะไป clean เครื่องสำอางออกก่อนนะคะ คือตอนนี้มันอาจจะแบบไม่ได้เห็นสิวมากใช่ไหมเดี๋ยวหญิงล้างหน้าแล้วเดี๋ยวทุกคนจะเห็นว่าแบบสิวมันค่อนข้างเยอะนิดนึง <laughs> ไปเดี๋ยวไปล้างหน้ากันดีกว่าโอเคค่ะทุกคนหญิง clean หน้า clean เครื่องสำอางเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะมาล้างหน้ากันแล้ว แต่ว่าก่อนอื่นขอเช็ดหน้าก่อน นี่เดี๋ยวหญิงจะให้ดูก็คือว่าช่วงที่ผ่านมาใช่ป่ะหญิงใส่หน้ากากแล้วบางทีไม่ได้มีแบบ7วัน7อันอะไรเงี้ยแล้วบางทีก็ไม่ได้ซักทุกวัน <laughs> แล้วหญิงใส่หน้ากากบ่อยมากเพราะแบบทำขนมทำอะไรเงี้ยก็คือแบบใส่หน้ากากเพราะว่าเพื่อป้องกันไม่ให้แบบบางทีเราไอหรือเราจามหรืออะไรเงี้ยใช่ไหมนี่ช่วงนี้แบบสิวขึ้นตรงนี้เยอะมากและอาจจะเป็นด้วยว่าแบบอากาศช่วงนี้มันไม่ค่อยดีเพราะมันมีไฟป่าจากแคลิฟอร์เนียมันก็พัดเข้ามาที่ยูทาห์อะไรเงี้ยอาจจะเป็นไปได้ด้วยแล้วแบบเหมือนช่วงก่อนหน้านี้หญิงนอนไม่พอด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือหญิงอะเวลาไปยิมอะบางทีแบบชอบแบบเผลอจับหน้าตัวเองโดยที่ไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยซึ่งแคมรอนก็พูดบ่อยมากว่าแบบ you ชอบจับหน้าตัวเองบ่อยนะต้องลดลงอะไรเงี้ยทำให้แบบเกิดสิวขึ้นนู่นนี่นั่นอาจจะด้วยฮอร์โมนด้วยแหละมั้งเพราะว่าใกล้จะมีประจำเดือนด้วยอะไรเงี้ยแต่นั่นแหละค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาล้างหน้ากันหญิงรู้สึกว่า step ของการล้างหน้าเป็น step ที่สำคัญมากหนึ่งอันไม่ใช่แค่การบำรุงที่สำคัญแต่หญิงรู้สึกว่าการล้างหน้าเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะฉะนั้นวันนี้หญิงจะใช้เจ้าตัวนี้เลย ทาดา FOREO LUNA3 นะคะ ซึ่งวันนี้หญิงจะใช้กับเจ้าตัวครีมของเขาก็คือ Micro Foam นี่นะคะ เจ้าตัว Micro Foam Cleanser นะคะ เดี๋ยวล้างไปด้วยแล้วพูดไปด้วยนะคะ แต่ว่าก่อนล้างเนี่ยคือมันจะต้องทำแบบนี้ วิธีที่หญิงทำก็คือหญิงจะเข้าแอป FOREO พอเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยทุกคนก็จะเห็นว่าหญิงมีทั้ง LUNA3 Plus แล้วก็ LUNA3 ธรรมดา ซึ่งอ่ะจริงๆหญิงก็มีอยู่ตรงนี้แหละค่ะ นี่ 2 อันเลย อันนี้จะใหม่กว่า แต่วันนี้เราจะใช้ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยนะ เป็นสูตร sensitive คือเขามี 3 อันก็คือสูตรหน้าธรรมดาแบบผิวปกติกับผิว sensitive แล้วก็ผิว combination แต่สำหรับหญิงรู้สึกว่าแบบหญิงเป็นคนค่อนข้างผิวบาง แล้วก็แบบแพ้ง่าย แล้วก็เกิดปฏิกิริยาสิวหรืออะไรเงี้ยค่อนข้างง่ายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นหญิงเลยรู้สึกว่าใช้เป็นตัว sensitive ดีกว่า เพราะว่าตัวขนของเขาเนี่ยขนซิลิโคน มันจะค่อนข้างนุ่มที่สุด แล้วมันจะอ่อนโยนที่สุด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่การปรับด้วย เช่นอย่างตอนนี้ที่หญิงเป็นสิวใช่ไหมคะ การปรับเนี่ยมันก็คือสมมุติว่าเราเข้าไปกด start ปุ๊บเนี่ย ทีนี้มันก็จะมีให้เห็นเลยว่าแบบเราจะแบบ intensity เท่าไหร่ใช่ไหมก็คือสั่นเนี่ยต้องการเท่าไหร่ ถ้าวันปกติเลยนะที่หญิงใช้อ่ะหญิงจะใช้อยู่ที่ประมาณ 8 แต่ว่าด้วยความที่ช่วงนี้เป็นสิวใช่ไหมหญิงจะใช้อยู่ที่ประมาณ 2 หรือ 3 ก็พอ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะทำให้สิวเนี่ยระบมได้ ทีนี้เวลาทำก็คือแค่กด start มันก็จะสั่น แล้วเราก็ล้างหน้า ทีนี้เวลาทำทีหนึ่งอ่ะมันก็คือจะนวดหน้าเราหรือล้างหน้าเราอ่ะด้วยระยะเวลา 60 วินาที ซึ่งหญิงรู้สึกว่าเออกำลังดีอะไรเงี้ยไม่นานไปแล้วก็ไม่น้อยไป แต่ว่าแล้วแต่เราชอบเลยว่าเราชอบแบบไหน ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเออแค่ 30 วินาทีพอแล้วหรือเราเร่งรีบอย่างเงี้ยเราก็กด stop ก่อนได้เลย อันนึงที่หญิงรู้สึกชอบตัวนี้คือหญิงรู้สึกว่าโอเคหญิงว่าราคามันค่อนข้างสูงนะแต่ว่าพอหญิงมานั่งคำนวณดูแล้วว่าแบบเฮ้ยถ้าเกิดหญิงไปนวดหน้าที่ร้านอย่างเงี้ยครั้งหนึ่งอ่ะก็ตกประมาณแบบ150 เหรียญต้องมีอะไรอย่างต่ำยังไม่รวมทิปอีกก็ประมาณ 4,000 ถึง 5,000 บาทใช่ไหมแล้วถ้าเกิดว่าแบบเป็น full option นะก็คือแบบต้องมี 300 เหรียญอะแน่นอนซึ่งก็คือแบบตกแล้วแบบเกือบหมื่นอะทุกคนหญิงก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้างั้นแบบฉันใช้ตัวนี้แล้วฉันใช้ได้ทุกวันไม่ดีกว่าหรออะไรเงี้ยแบบไม่ต้องไปนั่งแบบนวดหน้าที่ร้านอะไรเงี้ยเออก็รู้สึกว่าอันนี้คุ้มกว่าคือหลายๆคนอาจจะห่วงว่าเฮ้ยมันเป็นของที่แบบใช้ในห้องน้ำมันโดนน้ำบ่อยๆมันจะเป็นเชื้อราหรือเปล่าใช่ไหมซึ่งตอนแรกหญิงก็กลัวเหมือนกัน ไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าตัวนี้เนี่ยนะคะเป็น product ที่ made in Sweden นะคะซึ่งประเทศเขาก็ค่อนข้างการันตีอยู่แล้วเรื่องของ innovative เรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีเนี่ยนะคะที่สำคัญคือตัวนี้เป็น medical grade ด้วยก็คือเป็น antibacteria ซึ่งสามารถอยู่ในห้องน้ำโดนน้ำโดยที่ไม่เป็นเชื้อราหรือแบบไม่มีคราบสกปรกแน่นอน อันนี้คือแบบให้ดูเลยเพราะว่าใช้มาได้สักพักหนึ่งแล้ว คือหญิงวางไว้ตรงนี้แหละตรงซิงค์เลยก็คือแบบโดนน้ำเปียกเปิดก็คือแบบไม่เป็นไรอะไรเงี้ยใช่ไหมแล้วตัวนี้เนี่ยนะคะเขามีเทคโนโลยีที่หลายๆคนถ้าเกิดว่าเป็นแฟนของ FOREO เนี่ยนะคะก็คงจะรู้กันอยู่แล้วนั่นก็คือเจ้าตัว T-Sonic นั่นเอง ซึ่งทำให้สามารถสั่นได้ 8,000 ครั้งต่อ 1 นาทีนะคะ ซึ่งถือว่าเยอะมากลองกดให้ดูอีกรอบนะ แล้วแบบไม่ได้รู้สึกว่าแบบเจ็บหน้าด้วยมันนุ่มมาก ซึ่งการสั่น 8,000 ครั้งต่อนาทีของเขาเนี่ยนะคะ มันจะช่วยทำให้การล้างหน้าของเราเนี่ยสะอาดหมดจดยิ่งกว่าการที่เราใช้มือล้างปกติ ครั้งแรกที่หญิงใช้เนี่ยก็คือประมาณแบบเมื่อ 2-3 อาทิตย์ก่อนเนี่ยแหละค่ะ หญิงรู้สึกเลยว่าแบบหน้ามันแบบนุ่มขึ้น มันรู้สึกสะอาดขึ้นจริงๆอะไรเงี้ยแต่ว่าในขณะเดียวกันก็ไม่ทำให้หน้าเรารู้สึกว่าตึงแล้วก็แห้งจนแบบเกินไปอะ get ปะเพราะฉะนั้นหญิงรู้สึกว่าแบบหน้ามันนุ่มขึ้นจริงๆอะไรเงี้ย ถ้าไม่ติดตรงที่ว่าตอนนี้มีสิวนะคะ จะบอกเลยว่าแบบถ้าจับไปตรงเนี้ยตรงแก้มอะตอนนี้แก้มคือเนียนมาก อย่าดูสิวนะ <laughs> นั่นแหละ ถือว่าหญิงชอบมาก เดี๋ยวเรามาเริ่มล้างกันเลยดีกว่า วิธีที่หญิงทำก็คือหญิงจะบีบโฟมก่อน เตรียมแอป แล้วก็เปิดไว้ให้เป็นหน้านี้ก่อน ทีนี้หญิงก็จะปรับ intensity เป็น 3 แล้วก็เปิดน้ำ แล้วก็เตรียมฟองที่หน้า เตรียมฟองแปะไว้ที่หน้าก่อน ก็เอานี้จุ่มน้ำ แล้วก็กด start เลย นวดวน มันช่วยเรื่องสิวเซียนด้วยนะ ตรงจมูกอะไรเงี้ย ใช้ตรงแง่งตรงนี้ของมันอะนวดไปที่แบบตรงสิวเซียนที่เราแบบมักจะมีอะ จบพอดี ส่วนมากหญิงจะไม่ค่อยแบบว่าไปเน้นตรงหน้าผากมากเท่าไหร่อะเพราะว่าหญิงรู้สึกว่าแบบหญิงจะชอบเน้นตรงแบบจมูกตรงแบบแก้มหรืออะไรเงี้ยล้างหน้ากันดีกว่า โอเค นี่แหละค่ะ ก็คือแค่นี้ แล้วเจ้าตัวเนี้ย พอล้างน้ำเสร็จปุ๊บก็คือแค่เช็ดได้เลย ใช้ผ้าเช็ดตัวเราเนี่ยแหละเช็ดให้แห้ง ทนทานไม่เป็นเชื้อราแน่นอน แล้วเจ้าตัวนี้นะคะ ด้วยความที่มันเล็กมากใช่ไหมคือมันก็พกพาไปสะดวกมาก สมมติว่าเราจะแบบไปยิมอะไรเงี้ย แล้วเราจะแบบอาบน้ำที่ยิมอะไรเงี้ยใช่ไหมเราก็สามารถพกตัวนี้ไปได้ โดยที่ไม่ต้องกังวลเลยว่าเฮ้ยมันจะแบบแบตหมดหรือเปล่า เพราะว่าชาร์จ1ครั้งอยู่ได้ 650 ครั้งเลย ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าสะดวกสบาย compact สุดๆอ๋อแล้วหญิงเพิ่งไปอ่านมารู้ปะคือหญิงเพิ่งเห็นใน Facebook เหมือนแบบเป็นเกี่ยวกับบริษัทที่ถูกสร้างมาแล้วประสบความสำเร็จจากการแบบรักเมียรักเมีย ก็คือเจ้าของของ FOREO เนี่ยภรรยาของเขาเป็นคนที่มีผิวหน้า sensitive มาก อันนี้คือแบบเป็นเรื่องที่แบบหญิงรู้สึกว่าแบบโรแมนติกมากอะไรเงี้ยแบบเขาก็รู้สึกว่าแบบภรรยาเขาเนี่ยไปใช้เครื่องล้างหน้า พอใช้เสร็จปุ๊บทำให้ผิวหน้ายิ่งแย่กว่าเดิม ด้วยความที่เขาแบบเป็นเหมือนแบบนักวิจัยหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละเขาก็เลยไปค้นหาว่าแบบจะต้องทำยังไงที่จะทำเครื่องล้างหน้าออกมา โดยทำให้แบบว่าดีต่อผิวแล้วก็ทำให้ผิวเราดีขึ้นอะไรเงี้ยถือว่าเป็นการรักเมียที่แบบประสบความสำเร็จจริงๆค่ะโอเคค่ะทุกคน step ต่อไปนะคะ นั่นก็คือการ exfoliate นะคะ หรือเป็นการแบบคล้ายๆกับการ scrub หน้าของเราเพื่อผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วให้ออกไปนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะหญิงจะใช้เจ้าตัวนี้เลย ใช้อยู่ประจำนั่นก็คือทัชชะนะคะ เป็น rice polish นะ ตัวนี้หญิงก็ใช้ประจำอยู่เหมือนกัน มันเป็นการ scrub ผิวหน้าที่สามารถใช้ได้ทุกวันเพราะว่ามันอ่อนโยนมาก แล้วก็ rice polish นี่ก็คือแบบเหมือนแบบเป็นแบบเมล็ดข้าว หรือแบบจมูกข้าวของญี่ปุ่นอะไรเงี้ยแหละ ซึ่งตัวนี้นะคะมันก็จะไม่แบบเหมือนแบบไปทำความรุนแรงกับหน้าของเราจนเกินไป มันจะไม่แบบเสียดสีจนเกินไปอะไรเงี้ย ตัวนี้มันก็จะมาเป็นในรูปแบบของผงนะ เทออกมาสักประมาณแบบเหรียญ1 บาท แล้วก็แค่ผสมน้ำ พอผสมน้ำปุ๊บอะมันก็จะกลายเป็นแบบสครับนิดนึงอะแต่มันจะไม่มีเม็ดบีดนะ มันก็จะแค่เป็นแบบอย่างเงี้ย เขาบอกว่าให้นวดประมาณแบบ 15 วิอะไรเงี้ย ซึ่งตัวนี้หญิงก็สามารถใช้เจ้าตัว FOREO ด้วยได้เหมือนกัน ทำไมจะต้องเสียเงินเป็นหมื่นเพื่อไปนวดหน้า ในเมื่อเราสามารถเปิดสปาเองได้ที่บ้าน ทาดา เป็นอันว่าเสร็จ2 step เรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการไป steam หน้ากันนะคะ อบไอน้ำหน้ากัน คือถ้าเกิดว่าอยู่ที่ไทยอ่ะ เรามีส่วนผสมเยอะมาก พวกแบบ herbs ของไทยใช่ไหมแล้วเหมือนใส่แบบ essential oil aroma oil เข้าไปอะไรเงี้ย เพื่อช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลายและให้รูขุมขนเราเปิดอะไรเงี้ย ซึ่งวันนี้นะคะหญิงก็ซื้อเป็นอันนี้มา lavender oil มานะคะ หญิงจะใส่ไปในน้ำที่ค่อนข้างแบบว่าอุ่นๆร้อนๆนิดนึง ไปในกะละมังแล้วก็จะเอาผ้าเนี่ยปิดเป็นการอบไอน้ำไม่จำเป็นต้องซื้อเครื่องนะทุกคน เราสามารถประยุกต์เอาได้ไปค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ในห้องครัวกันแล้วนะคะ นี่หญิงกำลังต้มน้ำอยู่ แต่ว่าระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาทำตัวมาสก์กันเลยดีกว่า เราจะได้แบบว่าเอาไปแช่เย็นแล้วก็ให้มันแบบเย็นๆตอนที่เราอบไอน้ำหน้าเสร็จ โอเคค่ะทุกคนของที่เราจะใช้ในการมาสก์หน้าวันนี้นะคะ มีทั้งหมด 4 อย่าง นั่นก็คือกรีกโยเกิร์ตนะคะ จะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ต่อมานั่นก็คืออะโวคาโดนะคะ ซึ่งมีวิตามิน E เยอะ แล้วก็มะนาว เป็นมะนาวเหลืองนะ มะนาวของแบบฝรั่งนะ ไม่ต้องใส่เยอะเพราะว่าด้วยความที่มันมีกรดใช่ไหมถ้าเราใส่เยอะเกินไปเดี๋ยวมันจะกัดหน้าเรา ต่อมานั่นก็คือน้ำผึ้งนะคะ สูตรนี้จะให้ความชุ่มชื้นกับหน้าของเรา แล้วก็จะทำให้ลดการแบบว่าระคายเคืองของแบบผิวหน้าแบบพวกสิวอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราจะมาผสมกันเลยดีกว่า เราจะผสมไม่เยอะเพราะว่าเราเป็นคนหน้าเล็กใช่ไหม ทุกคนแบบไม่เธอไม่ได้หน้าเล็ก เธอคิดไปเอง วันนี้หญิงจะใช้กรีกโยเกิร์ตเนี่ยนะคะ ประมาณ 2 ช้อนพอหญิงอยากลองชิมด้วยหญิงว่ามันน่าจะอร่อย กรีกโยเกิร์ตเอาแบบที่ไม่มีรสชาตินะคะ ไม่มีน้ำตาลนะ เราต้องการความธรรมชาติ แล้วก็เอาอะโวคาโดผสมเข้าไปสำหรับสูตรนี้หญิงว่าหญิงจะใช้แค่แบบ1/4ของอะโวคาโดนะคะ บดมันลงไป ใช้เพิ่มอีกนิดนึงดีป่ะ หน้าเราจะได้เป็นสีเขียว ไหนลองชิมสิ <laughs> เหมือนเป็นอะโวคาโด dip อะใกล้แหละ มีความเขียว แล้วก็ใส่น้ำผึ้งสักนิดหนึ่งเพื่อความอร่อย ไม่ใช่ โอเค ชิมอีกนิดนึง พอใส่น้ำผึ้งเข้าไปอร่อยมาก มะนาว เอาแบบพอประมาณ มันเริ่มหอมแล้วมันเริ่มน่ากิน ไหนชิมสิ ทุกคนสูตรนี้ไม่เพียงแต่ดีกับหน้า สูตรนี้อร่อย นี่มันเป็นสีเขียวแบบนี้ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องให้แบบเดือดจนแบบว่าต้มหมูแล้วร้อนนะ แต่ว่าเอาพอประมาณพอแล้วก็หญิงจะเอาน้ำเนี่ยนะคะ ใส่กะละมังก่อนใช้กะละมังใหญ่ประมาณนี้นะ ซึ่งใหญ่มาก เสร็จปุ๊บหญิงก็จะเอาเจ้าตัวลาเวนเดอร์เนี่ยนะคะหยดลงไปในกะละมัง หอมมากกำลังคิดอยู่ว่าจะเอามะนาวใส่ลงไปด้วยนิดนึง ทำให้คืนนี้เราก็จะหลับสบายด้วยนะคะในการที่เราใช้ลาเวนเดอร์เข้าไปเนี่ยนะคะ โอเคหญิงอาจจะใส่ลาเวนเดอร์เยอะไปนิดนึงทุกคนแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราย้ายไปที่ห้องรับรองกันดีกว่าแล้วเดี๋ยวไปนั่งทำตรงนั้นกันนะไป โอเคทุกคนจะเห็นควันขึ้นนะคะก็จะประมาณนี้หญิงก็จะเอาผ้าเช็ดตัวอันใหญ่ๆอย่างนี้แหละแล้วก็แค่มาคลุมหัวไว้ให้แบบว่าเราอยู่ในไอน้ำหน้าไม่ต้องใกล้มากนะคะเพราะว่ามันค่อนข้างอันตรายนิดนึงตรงที่ว่าถ้าเกิดว่าเราใกล้มากแล้วน้ำมันร้อนเนี่ยมันสามารถที่จะ burn ผิวหน้าเราได้เพราะฉะนั้นแบบประมาณเนี้ยก็พอโอเคค่ะทุกคนงั้นเดี๋ยวเราเจอกันอีก10นาทีนะคะเดี๋ยวหญิงจะไปคลุมหัวอยู่ในไอน้ำแล้วนะคะไป โอเคค่ะทุกคนหมดเวลาแล้ว เหงื่อออกเยอะมาก โอเค พอแล้วได้เวลามาร์คหน้าแล้วนะคะทุกคนมาร์คที่เราเตรียมไว้เย็นๆเราไปมาร์คหน้ากันดีกว่าไปหัวยุ่งไปหมดเลยร้อนมากแต่ว่าดีนะรู้สึกดีมากรู้สึกแบบรูขุมขนเปิดจริงๆอันนี้คือมาร์คที่เราเตรียมไว้นะคะมันก็จะมีความเขียวแล้วก็ชิมอ๋อไม่ใช่แต่ว่าขอชิมนะ เราไม่มีไม้พายเนาะเราก็ใช้ช้อนนี่แหละ ดูดีนะดูเป็นมาร์คที่แบบว่า homemade จริงๆ โอเค เสร็จแล้วที่เหลือกินได้กินได้หญิงจะไปนั่งรอ10นาทีถึง15นาทีก็พอละแล้วก็ไปล้างออก โอเคค่ะทุกคนในระหว่างนี้นะคะเนื่องจากว่าเรามีมาร์คที่เหลืออยู่นะคะเราก็จะมานั่งกินมาร์คที่เหลือกันเนี่ยแหละ ดีมากถ้าเพิ่มมะม่วงเข้าไปนิดนึงนะได้เลย ดี ถือว่าเป็นโยเกิร์ตที่แบบอิ่มอร่อยแล้วก็ได้ผิวหน้าที่ดีด้วยนะคะโอเคหญิงจะนั่งเล่นโทรศัพท์รอ10นาทีแล้วหญิงจะไปล้าง โอเคค่ะทุกคนครบ10นาทีแล้วนะคะเรามาล้างหน้ากันดีกว่าแต่ว่ามันก็จะยากนิดนึงเพราะว่าเราต้องล้างในซิงค์เนี่ยแหละ โอเค เรียบร้อยเข้าไปในผมนิดนึงแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวยังไงคืนนี้ก็ต้องสระผม นี่ ทุกคนถ้าไม่ติดเรื่องที่สิวนะ รู้สึกว่าหน้านิ่มขึ้นเลยอะแบบผิวหน้าไปเดี๋ยวเราไป step สุดท้ายกันดีกว่านะคะ ของการโอ้ยเสื้อเปื้อน step สุดท้ายของการทำสปาให้ตัวเองที่บ้านวันนี้นะคะ นั่นก็คือการบำรุงเซรั่มนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันดีกว่าไป โอเคค่ะ จริงๆ หญิงพูดตามตรงเลยคือตอนนี้หญิงไม่ค่อยได้ใช้สกินแคร์อะไรแบบเยอะแยะมากมาย แต่ว่าอันที่สำคัญมากที่หญิงชอบใช้ตอนนี้ก็คือเจ้าตัว CeraVe นะคะ เป็นตัว Facial Moisturizing Lotion นะคะ ค่อนข้างแบบเบามากๆอะไรเงี้ย แต่ว่ามันค่อนข้างอ่อนโยนกับหน้าหญิงก็เลยรู้สึกว่าเออหญิงชอบอันนั้น แล้วก็อีกอันนึงที่เวลาที่แบบหญิงเกิดสิวหรืออะไรเงี้ยหญิงจะชอบใช้เจ้าตัว Mega Mushroom Treatment Lotion ก่อนเป็นตัวนำตอนนี้เราใช้เป็นแบบน้ำตบนะ โอเค ทีเนี้ยพอเราทาเซรั่มหรืออะไรต่างๆ ใช่ไหมเราก็สามารถใช้เจ้าตัว FOREO ได้เหมือนกัน คือหญิงจะเล่าให้ฟังว่ามันใช้ได้ 2 ด้าน ถ้าเป็นด้านฝั่งเนี้ยที่เป็นขนขน bristle เนี่ย มันจะใช้สำหรับล้างหน้า แต่ถ้าเป็นฝั่งเนี้ยมันจะเป็นการเหมือนแบบนวดหน้า เราสามารถใช้ตัวสันๆเนี่ยแบบเหมือนแบบเป็นการนวดดึงหน้าเราขึ้นมาได้หญิงก็จะแบบแปะไว้ประมาณนึง แล้วก็ใช้ตัวเครื่องนั่นแหละนวดหน้า ก็ทำเหมือนเดิมเข้าแอปแล้วก็กดเปิด มันก็จะช่วยแบบผลักพวกแบบว่าครีมของเราเข้าไปได้ดีขึ้น โอเค เป็นอันเรียบร้อยนะคะสำหรับการทำ home spa วันนี้ของเรานะคะ จริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องไปเสียเงินแบบเยอะแยะแพงๆทำที่บ้านหรอก ด้วยความที่แบบประเทศไทยก็มีสมุนไพรหลายอย่างใช่ไหมจริงๆเราสามารถเอามาประยุกต์ใช้ได้ด้วยซ้ำแค่แบบมะนาวกับ aroma therapy เป็นแบบว่า lavender oil เงี้ยก็รู้สึกแบบดีขึ้นมากๆแล้วอะไรเงี้ยรู้สึกว่ารูขุมขนเปิด แล้วก็รู้สึกว่าแบบผิวหน้าแบบดีขึ้นอะไรเงี้ยแบบรู้สึกสบาย รู้สึกแบบว่าเหมือนเราได้ผ่อนคลายครั้งหลังจากการแบบทำงานหนักมาหลายวัน โอเคค่ะทุกคนก็หวังว่าจะชอบนะคะ ถ้าเกิดว่าใครแบบว่าอยากลองทำที่บ้านก็ลองทำได้นะ ถ้าเกิดว่าอย่างเรื่องของมาสอาจจะลองแบบปรับดูว่าแบบเฮ้ยผิวหน้าแบบไหนอะไรเงี้ยเราเหมาะกับแบบไหนมากกว่าอะไรเงี้ยเพราะในเน็ตมันก็จะมีสูตรเยอะใช่ไหมแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครแบบว่าสนใจนะคะ อาจจะลองไปดูเจ้าตัว FOREO ได้นะคะ เป็นการแบบช่วยล้างหน้าอย่างหนึ่งเพราะว่าบางทีอย่างเงี้ยล้างเครื่องสำอางเสร็จแล้วแล้วพอตอนกลางคืนเราล้างหน้าใช่ปะเราไม่รู้เลยนะว่าบางทีเราล้างหน้าไม่สะอาดแล้วพวกแบบเครื่องสำอางมันก็ไปตกค้างอยู่ในแบบผิวหน้าเราหรือรูขุมขนของเราเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้นิดนึงนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าชอบวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย